ณ เมืองพาราณสี พระสุริวงศ์ทำพิธีบวงสรวงขอลูกกับท้าวสักกเทวราช
โอม จงบังเก
ท้าวิท่านจึงส่งเทพบุตรและเทพธิดามาให้เป็นเนื้อคู่กัน
ด
ซึ่งเทพบุตรมาเกิดเป็นโอรสของพระสุริวงศ์ มีนามว่ากาฬเกษ เมื่อกาฬเกษเติบใหญ่ก็หนีออกไปเที่ยวนอกเมือง ไปถึงเมืองผีมนของท้าวผีมน ซึ่งผู้คนต่างร่ำลือว่าเจ้าเมืองมีลูกสาวหน้าตางามหยดย้อย นามว่ามาลีจันทร์ กาฬเกษแอบเข้าไปหานางมาลีจันทร์เช่นนี้เรื่อยมาจนความทราบถึงท้าวผีมน เกิดการสู้รบกัน กาฬเกษพลาดท่า ก่อนตายได้กำชับแก่นางมาลีจันทร์ว่าอย่าเผาศพตน
น้องพี่ถ้าพี่สิ้นใจ อย่าเผาร่างพี่นะ ช่วยเอาร่างพี่ไปลอยน้ำ พี่รักเจ้านะ มาลีจันทร์
เอ๊ะ ใครมาลอยน้ำเล่นอยู่แถวนี้ เอ๊ะ ไอ้นี่ชะตาตรงกับเรานี่หว่า โอมพุทโธพุทธังกะละมังซักผ้า โอมบุญมีบุญมาจงบังเกิด
ซึ่งฤาษีได้ช่วยชุบชีวิตให้กาฬเกษเอาไว้ แล้วกาฬเกษได้ฝึกฝนวิชาจนแก่นกล้า กาฬเกษก็ย้อนกลับไปหาภรรยา เกิดการสู้รบกัน แต่ครั้งนี้ท้าวภีมลแพ้ ยกทั้งลูกสาวและเมืองให้ปกครอง
ในเมื่อข้าเป็นฝ่ายแพ้ งั้นข้าจะขอยกลูกสาวและเมืองให้เจ้านั้นดูแล
ไม่นานทั้งคู่ก็เดินทางกลับเมืองพาราณสี แต่ระหว่างทางเจอนางกินรีทั้งสามอุ้มกาลเกษบินหนีไป เนื่องด้วยมีใจสมัครรักใคร่ ส่วนนางมาลีจันทร์ถูกท้าวอสูรนำไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม จากนั้นไม่นานกาลเกษก็ออกตามหานางมาลีจันทร์ พบเจอภัยอันตรายมากมาย เจอยักษ์หลายตน แต่แล้วก็ถูกยักษ์กุมภัณฑ์ลักพานางมาลีจันทร์ไปอีก ยักษ์กุมภัณฑ์ขอให้ท้าวอสูรและพญาครุฑมาช่วย พญาครุฑจำได้ว่ากาลเกษเป็นเพื่อนของสหายตน จึงเข้าประนีประนอม
ท่านกำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ ท่านได้โปรดคืนนางมาลีจันทร์ให้การะเกดเถิด
สุดท้ายยักษ์กุมภัณฑ์จึงยกลูกสาวของตนให้เพื่อเป็นการขอโทษ
ข้าต้องขอโทษที่ล่วงเกินมาลีจันทร์ ข้าขอยกลูกสาวให้เจ้า เพื่อเป็นการไถ่โทษก็แล้วกันนะ
และหลังจากนั้นไม่นาน กาลเกษและบรรดามเหสีก็กลับมายังเมืองพาราณสี อยู่กินกันอย่างสงบร่มเย็น
เจ้าการะเกด